อาจจากเรื่องของที่จะเปิดโอกาสให้ทุกเพศเลยได้ร่วมเป็นนายแบบนางแบบเขาเรียกว่าโอกาสใหม่ที่จะทำให้คุณเนี่ยปังได้
อืม
มาดูเรื่องของสุขภาพกันบ้างโดยเฉพาะเรื่องของโรคสโตรก
อืม
นะพี่บอลโรคสโตรกนี่เกิดจากหลอดเลือดสมองตีบหรืออุดตันที่ทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงสมองเนี่ยไม่เพียงพอหรือว่าหลอดเลือดสมองแตกก็ทำให้เลือดไหลเข้าเนื้อสมองได้นะคะมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะคะดังนั้นเนี่ยจะชวนคุณผู้ชมชวนพี่บอลด้วย
อืม ครับ
ไปออกกำลังกายเพราะว่าเราไม่รู้เนี่ยบางคนเนี่ยละเลยในเรื่องของการ check up ร่างกายตลอดทั้งปี
อืม
ทำงานเหน็ดเหนื่อยมาไม่ได้ check up ร่างกายไม่ได้ตรวจสุขภาพประจำปีก็ต้องออกกำลังกายดูแลสุขภาพกันด้วย
ดูแลสุขภาพ ล่าสุดครับเชิญชวนคุณผู้ชมดีกว่าครับ
อืม
มาร่วมออกกำลังกายกัน สร้างสังคมสุขภาพดี No Stop No Stroke นะครับ ออกกำลังกายเป็นนิสัยห่างไกลโรคสโตรกนั่นเองกับโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่น
ค่ะ
ป้องกันอัมพาตครั้งที่ สิบเอ็ด เฉลิมพระเกียรติครับนี่
ใช่ค่ะก็สมัครได้ที่ ดับเบิลยู อาร์ บี นะคะ หนึ่งหนึ่ง ดอท ไทย ดอท รัน ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับ
เดินวิ่งปั่นพร้อมกันทั่วประเทศ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เตรียมความพร้อมได้แล้วนี่เดือนมิถุนายนเกือบๆเขาเรียกว่าค่อนกลางเดือนแล้วเนาะเกือบจะปลายแล้วแหละเนาะก็สามารถที่จะเตรียมความพร้อมในการวอร์มร่างกายไปเดินก็ได้ไปวิ่งก็ได้ไปปั่นก็ได้เหมือนกันในวันที่
ครับ อ่า ครับ
สอง พฤศจิกายนพร้อมๆกันนะคะ
ครับ
ดูข้อมูลติดต่อแต่ละสนามจังหวัดได้ที่ Facebook ค่ะ Facebook ดับเบิลยู อาร์ บี ตัวใหญ่นะคะ Fighting Stroke ค่ะ F I R F I G H T I N G แล้วก็เว้นวรรค
นี่
Stroke S T R O K E ค่ะ
นี่นะครับ ใครที่สนใจเปิดรับสมัครแล้วนะครับ รายละเอียดขึ้นให้หน้าจอแล้วด้วย ถ่ายรูปไว้ก็ได้ครับ แน่นอนว่ากิจกรรมครั้งนี้เนี่ยเน้นเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพที่ดี
ใช่ค่ะ
ก็จะได้มีพลังการออกกำลังกายหมั่นฝึกซ้อมไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ช่วงช่วงปลายปีใช่ไหมฮะเดือนพฤศจิกาอ่า
ใช่ ใช่ค่ะก็ค่าสมัครเนี่ยสามร้อยหกสิบบาทเท่านั้นเยาวชนที่เขารับเนี่ยนะคะถ้าเป็นเยาวชนอายุเจ็ดปีถึงสิบแปดปีค่าสมัครสองร้อยสี่สิบบาท
ครับ ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินรายได้มอบให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเพื่อสนับสนุนโครงการรอรถรักษาอัมพาตเคลื่อนที่เฉลิมพระเกียรติค่ะสนใจสมัครได้ที่เว็บไซต์ดังกล่าวที่อยู่หน้าจอคุณผู้ชมเลยนะคะพิเศษเลยผู้สมัครที่เข้าร่วมกิจกรรมนะคะได้รับสิทธิลดหย่อนภาษีสองเท่า
ครับ นี่ อืม
และประกันอุบัติเหตุตามเงื่อนไขที่กำหนดด้วยค่ะ
เอาละครับ เป็นข่าวที่เน้นย้ำเรื่องของคนที่รักสุขภาพแล้วก็ชื่นชอบทั้งเดินทั้งวิ่งทั้งปั่นเตรียมตัวกันให้พร้อมเลยกับกิจกรรมดีๆนะครับ
ค่ะ